สวัสดีครับ กับผมนายพุทธิรัตน์ประกอบม ห้าทับเก้าเลขที่ หก จะมาแก้เรื่องสถิติครับ ข้อ เก้า นะครับ เขาให้เรียงข้อมูลมา x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ โดย x หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด มัธยฐานและฐานนิยมอ่ะจะเท่ากันคือ แปด แล้วก็อีกอันนึงคือ summation ของ xi ลบ a กำลังสองมีค่าน้อยที่สุดเมื่อ a เท่ากับ เก้า เมื่อเราพิจารณาตรงนี้นะครับ ก็คือมีค่าน้อยที่สุดแสดงว่า a a อ่ะก็คือจะคือเป็น x bar ก็คือ เก้า ตามที่ให้มา แล้วก็พอเรียงข้อมูล x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ เจ็ด คือเขาให้มา แล้วก็ x สอง x สาม ก็จะเท่ากับ แปด ตามที่ฐานนิยมกับมัธยฐานนะครับ แล้วก็พอมาคิดแบบนี้ได้ x อ่า x bar เท่ากับ เก้า แสดงว่า เจ็ดบวกแปดบวกแปดบวก x สี่ส่วนสี่เท่ากับ เก้า แสดง x สี่อ่ะจะมีค่าเท่ากับ สิบสาม แล้วทีนี้เรามาคิด เอ็ม ดี นะครับ ก็เท่ากับ summation ของเอ่อสัมประสิทธิ์ i ค่าสมบูรณ์ของ xi ลบ x bar ครับ แล้วก็ส่วนด้วย n ก็ตัวแรกก็เท่ากับ เจ็ด เจ็ด ลบ เก้า เท่ากับเป็น สอง ครับ อันนี้บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง แล้วก็ x สี่ เท่ากับ สิบสาม ลบ เก้า เท่ากับ สี่ บวกด้วย สี่ หารด้วย n คือจำนวนก็คือ สี่ ครับ เท่ากับ แปดส่วนสี่ เท่ากับ สอง นี่คือ เอ็ม ดี ครับ แล้วก็เขาให้หาสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ของ เอ็ม ดี ก็คือเอา เอ็ม ดี ส่วนด้วย x bar ก็เท่ากับว่า สอง ส่วน x bar คือ เก้า ครับ ครับ แล้วก็เขาถามเป็น สิบแปด เท่าครับ พอเราได้ เอ็ม ดี ส่วน x bar เท่ากับ สองส่วนเก้า ก็เป็น สองส่วนเก้า คูณด้วย สิบแปด เท่ากับ สี่ ครับ